และวันนี้เราอยู่กันกับ Decollate Decoration เวอร์ชัน demo เกมนี้เราจะได้รับบทเป็นสาวน้อยคนหนึ่งที่น่ารัก แต่เธอตายแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นน้องก็ยังไปสู่สุคติไม่ได้ เพราะว่าน้องแอบชอบผู้ชายคนหนึ่งอยู่ และเพื่อที่จะทำให้น้องสมหวัง เราเลยจะต้องฆ่าผู้ชายคนนั้นซะ เขาจะได้เป็นผีแล้วมาอยู่ด้วยกัน <laughs> อะไรครับเนี่ยพล็อตเกม อุ๊บเริ่มมาแดงเลย <laughs> คุณตาย เออ เช่นเคยนะครับ เพื่อนๆสามารถส่งกำลังใจให้ผมได้ ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ ลองกดไลค์ดูสิครับ แล้วผมจะฟื้นขึ้นมา อุ้ย มีคนกดไลค์แล้วเห็นไหมฟื้นเลย คุณพบว่าตัวเองอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง และหลังจากนั้นคุณก็รู้ตัวว่า คุณตายไปแล้ว คุณสงสัยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ในเมื่อคุณไม่เคยทำสิ่งที่ชั่วร้ายเลยสักอย่างหนึ่งใสซื่อมาก วิญญาณของคุณต้องได้ขึ้นสวรรค์แน่ ใช่ไหม คุณแหงนมองไปที่อพาร์ตเมนต์ และนั่นเป็นตอนที่คุณรู้ตัวว่า คุณมาที่นี่เพื่อมาหาเขา เฮ้ย โอ้ยอยู่ๆพล็อตก็แล่นเข้ามาในหัวเลย จริงๆ ไอ้หนุ่มนี่อาจจะเป็นฆาตกรที่ฆ่าน้องก็ได้นะครับ เขาทั้งหล่อตัวสูงและก็ฉลาดและดูเป็นผู้ใหญ่ ช่างเป็นผู้ชายในอุดมคติจริงๆเลย และเขาก็มีอารมณ์ขันซะด้วย เพราะเขาเป็นไก่ คุณถูกผู้ชายคนนี้ตกเข้าซะแล้ว ในตอนที่คุณรู้สึกราวกับว่าคุณกำลังเข้าสู่ชีวิตหลังความตาย คุณก็ได้เดินขึ้นไปยังบันไดที่ขึ้นสนิมนั่น แต่ว่ากริ่งของประตูไม่ทำงาน ดังนั้นคุณก็เลยเคาะประตูแทน อ้าว โดนเมินซะแล้ว เขาน่าจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือเรายังไม่รู้เลยว่าน้องตายได้ยังไง และน้องก็ดูไม่สนซะด้วยสิ แต่น่าเสียดายที่เขามองไม่เห็นคุณ แต่ยังไงที่ผ่านมา เขาก็ไม่เคยเห็นหัวหรือว่ารับรู้ถึงตัวตนของคุณมาก่อนอยู่แล้ว และในตอนนั้นเองเป็นตอนที่คุณรู้สึกหวาดกลัวเกินกว่าจะจากโลกนี้ไป มันไม่สำคัญเลยว่าจะเป็นสถานที่ที่ดีแค่ไหนก็ตาม ความคิดที่ว่าต้องถูกพรากออกจากเขานั้น มันน่ากลัวยิ่งกว่าตกนรกซะอีก คุณรู้สึกเหมือนกับว่าหัวใจของคุณยังคงสั่นรัวอยู่ หัวใจที่เต้นรัวภายในร่างกายที่เน่าเปื่อยของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณปรารถนาผู้ชายคนนั้นเหลือเกิน และตอนนี้คุณรู้แล้วว่าต้องทำอะไร ในเมื่อคุณไปหาเขาที่บ้านไม่ได้ งั้น คุณก็ต้องพาเขามาหาคุณแทนสิ เย้ คุณแน่ใจว่าเขาจะต้องเข้าใจแน่ๆ น้อง คุณจะต้องพาเขามาหาคุณ ก่อนที่วิญญาณของคุณจะไปสู่สุคติ ผมชอบความไร้เดียงสาและสไตล์ art ของน้องมาก และก็มีดนั่นด้วย น่ารักทุกสิ่งทุกอย่าง เกมนี้ทำให้ผมยิ้มได้ และคุณจะต้องฆ่าคนที่คุณรักที่สุด และผมก็ยิ้มตอนที่อ่านบทพูดนี้ บ้าเอ๋ย โอเค เริ่มเกมนะครับ ทำไมเขาถึงมองไม่เห็นฉันกันนะ นี่ผู้คนมองเห็นผีกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย นั่นไม่สำคัญหรอก ก็แค่ฆ่าเขาให้ได้ก็พอแล้ว เย้วิธีการเล่นหรือเปล่า พยายามสัมผัสสิ่งของหรือว่าพูดคุยกับเขา เอาเขามาอยู่กับคุณให้ได้ อย่างไรก็ตาม การสัมผัสกับสิ่งของในโลกของความเป็นจริงจะทำให้คุณเหนื่อยมากๆ คุณจึงทำได้แค่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น โอ้โห เป็นผีแรงน้อยนะครับ คุณมีเวลา สี่สิบเก้า วัน ก่อนที่วิญญาณของคุณจะไปสู่สวงสวรรค์ พาเขามาหาคุณให้ได้ ภายใน สี่สิบเก้า วันนี้ ไม่งั้นมันต้องเลวร้ายมากแน่ๆ ที่ต้องจากโลกนี้ไปอย่างโดดเดี่ยว โอเค อุ้ย เขาให้เราเลือกนะครับว่าจะพูดคุยใช้พลัง poltergeist Dream นี่คือไปเข้าฝันเลย หรือว่าใช้คำสาปอืมผมว่าเราลองเริ่มจากพูดคุยก่อนดีไหมครับ soft ๆก็อาจจะหลอนได้เหมือนกัน คุยกับพี่ชาย คุณพูดคุยกับเขา แต่ว่าเขาไม่เห็นคุณ ทั้งๆที่คุณเชื่อว่าผู้คนเนี่ยก็สามารถสื่อสารหรือว่าสัมผัสถึงผีได้เหมือนกัน คุณเหน็ดเหนื่อยและต้องพักผ่อน โอ้มันไวแบบนั้นเลยเหรอครับ เรามีเวลากี่สัปดาห์นะเจ็ดใช่ไหม เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าสัปดาห์หนึ่งผ่านไป แค่คุยก็หมดแรงแล้วเหรอครับ โอ้ในหนึ่งสัปดาห์นั้นเขาหยุดอยู่บ้านเพียงแค่สองวันเท่านั้น และหลังจากนั้นโรงเรียนก็กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งอ๋อเขาหยุดเรียนนะครับ เป็นรุ่นพี่ของเราแน่ๆเลย คุณนั่งฝันกลางวันอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ของเขาในช่วงบ่าย คุณคิดถึงพ่อกับแม่ของคุณ ในขณะที่นั่งอยู่แบบนั้น ป่านนี้แม่ของคุณเนี่ยคงโทรไปหาเพื่อนบ้านครั้งแล้วครั้งเล่า ในขณะที่พ่อของคุณก็คงขับรถไปมารอบๆ และพยายามตามหาคุณอย่างสุดชีวิตยังไม่ต้องสงสัย เอาล่ะ งั้นหมายความว่าความตายของน้องเนี่ยต้องไม่มีใครได้เห็นศพด้วยเหรอ น่าสงสัย อืม ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สังเกตเห็นคุณเลย no สัปดาห์ที่สอง ในเมื่อพูดคุยไม่ได้ผล ต้องได้เวลาใช้ poltergeist แล้วครับ poltergeist คือปรากฏการณ์ที่ข้าวของลอยขึ้นเอง ประมาณว่าทำให้ข้าวของลอยขึ้นอะไรแบบนั้นครับ ข้าวของขยับ นี่ทำให้มีดลอยได้เป็นไงเป็นไง น่ากลัวไหมเอาลอยไปปักเลยไม่ได้เหรอ คุณแตะต้องเขาไม่ได้ด้วยซ้ำในตอนที่เขาหลับอยู่ที่เตียง เอา เอา <laughs> ก็คือจะเอามีดไปปักแหละ แต่ว่ายกไม่ไหวใช่ไหม คุณเหน็ดเหนื่อยและต้องการพักผ่อน ไม่ อะไรครับเนี่ย หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปอีกครั้งหนึ่ง เขาใช้เวลาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของเขาน้อยมากๆอย่างน่าเหลือเชื่อ มาลองคิดดูแล้ว เขาบอกว่าเขาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านหนังสือนี่นะ คุณอยากจะไปกับเขาที่นั่นเหลือเกิน แต่ว่าคุณออกจากห้องไม่ได้ในตอนนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าวิญญาณเนี่ยน่าจะติดอยู่ในสถานที่ที่เขาตาย คุณได้แต่นั่งซึมอยู่ที่พื้น น้ำหนักที่แสนหนักอึ้งเดียวที่คุณสามารถสัมผัสได้ในร่างวิญญาณของคุณก็คือ หัวใจของคุณในตอนนี้ที่มันหนักมากๆ ผมชอบเกมนะเพื่อนๆว่าไงครับ แค่นี้ก็ชอบแล้ว เออ ช่วงนี้แปลกจังเลยแฮะ เอ้ย รุ่นพี่เริ่มรู้ตัวแล้ว หรือว่าจะเป็นแม่อีกแล้วน่ะ น่าจะต้องจัดของให้เข้าที่เข้าทางซะหน่อย อ้าว น้องทำห้องรกเลยครับเนี่ย อืม พูดคุยไปแล้ว โปรโตไกด์ก็ใช้ไปแล้วพี่ไม่ได้รู้เรื่อง งั้นเราลองเข้าฝันพี่เขาดีกว่า ไปครับ เย้ย คุณโผล่เข้าฝันของเขา คุณสวดมนต์ฮะ คุณสวดอ้อนวอนว่าความฝันนั้นจะน่ากลัวมากจนทำให้เขาทุกข์ทรมานจนตาย ขนาดนั้นเลยนะ แต่การหลอกมันดูน่ารักเกินไป <laughs> คุณเหนื่อยและจำเป็นจะต้องพักผ่อน เอ่อ ที่ผมสังเกตเห็นคือมุมขวาบนเนี่ยมันมีไอคอนบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับช้อยที่เราเลือกด้วย แต่อันนี้คือรูปบ่วงเหรอครับ หรือว่าเป็นรูปหลอดไฟ เอ๊ะ หรือว่าวิธีการนี้มันได้ผลจริงๆ ไม่แน่ใจ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป คุณอยากที่จะให้เขาตายจะแย่แล้ว แต่ว่าคุณทำพลาด และคุณก็รู้ตัวว่าสิ่งที่คุณต้องการทั้งหมดก็แค่ อยากจะคุยกับเขาสักครั้งหนึ่งเท่านั้นเองน่ะ แต่จะคิดไปก็เท่านั้นแหละ ในตอนนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอก ฮะ แม่ ตื่นแล้วเหรอครับ เป็นยังไงบ้างน่ะ วันนี้ผมต้องออกไปทำงาน แม่อยากได้อะไรไหมครับ ฝากซื้อของเหรอ แต่คราวก่อนที่ผมซื้อของมาให้เนี่ย แม่ยังไม่จ่ายให้ผมเลยนะครับ เออเออก็ได้ เดี๋ยวผมจะซื้อมา เอ๋แม่แปลกๆนะครับผมว่า แม่ต้องมีอะไรแน่ๆ และน้อง เอ้า ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ ไม่ นี่คือจุดจบของ demo เฮ้ย โอ้มันจบเร็วเกินไป ในเกมเวอร์ชั่นเต็มจะมีทั้งหมด หก ฉากจบ เราตั้งใจที่จะทำเป็น episode พิเศษสักอย่างหนึ่งนะครับ ได้โปรดตั้งตารอ ไม่ นี่มันจบเร็วเกินไปแล้ว เดี๋ยวก่อนผมแอบสงสัยว่าเราทำอะไรได้บ้างไหม ผมลองย้อนมาเลือกคำสาปนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นไงบ้าง นี่แน่สาบแช่งสาบแช่งสาบแช่ง คุณสาปเขา และคุณภาวนาว่าคุณจะได้อยู่ด้วยกันเร็วขึ้น เร็วไหมครับเพื่อนว่า คุณเหน็ดเหนื่อยแล้วเข้านอน อ่าเหมือนเดิม เฮ้ย เมื่อกี้รุ่นที่บอกว่ารู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองอยู่อะไรแบบนั้นหรือเปล่า เฮ้ย หรือว่าการสาปจะได้ผลอ่ะผมสาปแช่งต่อ ไป นี่แน่ รอบนี้เลือกสาปแช่งอย่างเดียว รุ่นพี่ต้องรู้เรื่องแน่ คุณสาปแช่งเขาอีกแล้ว คุณปรารถนาใจสุดหัวใจให้เขาตาย ตายซะ เฮ้ยเนี่ยคำสาปมันเริ่มลืมตาป่ะ มันมันมันเปลี่ยนไปไหมครับ เพื่อนๆว่า อาจจะได้ผลก็ได้นะ เช้านี้เขาก็ไปสังเกตเห็นคุณเหมือนเดิม เข้าไปที่โรงพยาบาลดูเหมือนเขาจะป่วยอีกแล้ว เฮ้ย หรือว่าการสาปมันได้ผล และตอนนี้เขาดูตัวซีดเป็นอย่างมากในช่วงนี้ การที่เห็นเขาหน้าซีดใกล้ตายแบบนั้นทำให้คุณตื่นเต้นมากๆ นี่ต้องเป็นความรักแน่ๆ และอีกไม่นานคุณจะได้อยู่กับเขาแล้ว ดังนั้นแล้วคุณจึงตัดสินใจรอเขาอยู่ที่นี่ บทมันไม่เหมือนเดิมด้วย แต่แล้วก็มีตัวตนปริศนายืนอยู่หน้าห้องของเขา เอ๊ะ นั่นใครน่ะ คุณไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลย คุณเพียงแค่เพิ่งเข้ามาที่บ้านของเขาเท่านั้น แต่ว่าทำไมคนคนนี้ถึงเข้ามาที่นี่ล่ะ คุณได้ยินคนคนนั้นพูดอะไรบางอย่าง ฉันไม่อยากจะเชื่อหรอกนะ แต่ว่า คุณไม่แน่ใจว่าเขาพูดถึงคุณหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนเขากำลังบ่นงึมงำอีกภาษาหนึ่งที่คุณไม่เข้าใจ อย่าบอกนะว่าเป็นหมอผี และคนปริศนาคนนั้นก็ประสานมือเข้าด้วยกัน ทันใดนั้นร่างวิญญาณของคุณก็รู้สึกร้อนขึ้นมา ไม่หมอผีจริงด้วย ไม่นะ ไม่ เจ็บจังเลย ร้อน ปลายนิ้วมือของคุณเปลี่ยนเป็นสีดำ และพวกมันกำลังแตกสลายหายไป และตอนนี้เล็บของคุณก็กลายเป็นสีดำไปด้วย และมันหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ หยุดนะ จะเจ็บนะ ทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้ คคอของฉันร้อนเหลือเกิน จะช่วยด้วย ไม่เห็นเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉันน่ะ แล้วคนปริศนาคนนั้นก็ถอนหายใจออกมา เป็นผู้ชายเหรอ นี่ ฉันอยู่นี่นะ ดูสิ นี่ฉันเอง นี่มองไม่เห็นฉันเหรอ นี่ Bad End โจเรโชเรโช ผมไม่แน่ใจคำแปลแต่ว่าผมลองพิมพ์ตามน่าจะได้ประมาณนี้นะครับ ธุรกิจหมอผี โอ้น้อง ผมชอบความที่น้องแบบใส่ซื่อไร้เดียงสามากให้ตายเถอะ อันนี้คืออะไร Happy Land Save Load เอ ฉากนี้มีความหมายอะไรไหมนะ โอ้ยมีคำใบ้ด้วยว่าต้องทำยังไงถึงจะได้แต่ละฉากจบ แต่ว่า มันน่าจะเก็บฉากจบในเวอร์ชัน demo ยังไม่ได้นะครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Decollate Decoration เวอร์ชัน Demo อาจจะสั้นไปสักหน่อยแต่ว่าโดยรวมผมชอบนะ คิดว่าตัวเกมเต็มก็คงไม่ยาวมากเหมือนกัน จากที่ตัวเกมเขาบอกว่าเล่นได้ทั้งหมด เจ็ด สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งแต่ละสัปดาห์คือโคตรไว <laughs> น่าจะเป็นเกมที่เล่นแป๊บเดียวจบนะครับ ไม่ได้มีเนื้อหาเยอะขนาดนั้น ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมเล่นเกมตัวเต็ม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ เอาจริงคือผมสนใจแล้วก็อยากเล่นอยู่แล้วล่ะ แต่แอบสังหรณ์ใจว่าจริงๆ เพื่อนๆในช่องก็อาจจะไม่ได้สนใจขนาดนั้น เพราะงั้นก็สำหรับคนที่สนใจเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ดูสิว่าน้องน่ารักขนาดนี้ นี่ไม่อยากดูกันจริงๆเหรอ <laughs> แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมพูดว่าน้องดูไร้เดียงสาน่ารักดีใช่ไหม ถึงแม้ว่าสิ่งที่น้องจะทำในเกมนี้ก็คือการพยายามฆ่าคนก็ตาม แต่ว่าจากบทพูดจาก character ของน้องมันดูไร้เดียงสาดูใสซื่อจริงๆ น้องน่าจะไม่ได้รู้จักความรักจริงๆด้วยซ้ำแค่รู้สึกว่าอยากได้ผู้ชายคนนี้มาครอบครอง <laughs> อยากจะอยู่กับรุ่นพี่อะไรแบบนั้นอ่ะ ก็เลยก็เลยแบบคิดอะไรแปลกๆขึ้นมา ผมก็ไม่รู้หรอก แต่แค่รู้สึกว่าในฉากจบ True Ending เนี่ย มันน่าจะเป็นฉากที่น้องได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง และบางทีน้องอาจจะไปสู่สุคติด้วยตัวเองก็ได้ แต่ผมไม่รู้ว่าโทนของเกมจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอะ <laughs> หรือบางทีในฉากจบอาจจะมีการเฉลยเรื่องการตายของน้องก็ได้ ซึ่งมันน่าสงสัยอยู่ แบบมันมีพล็อตในหัวผมเยอะเลย หนึ่งในพล็อตก็คืออาจจะมีคนที่ปองร้ายกับรุ่นพี่อยู่ และบังเอิญตอนนั้นน้องก็แค่โดนลูกหลงทำให้น้องตายก็ได้ มันต้องมีสาเหตุที่นำให้น้องเนี่ยกลายเป็นผีแบบนั้น หรืออาจจะไม่มีก็ได้ ผมอาจจะคิดมากไปเอง <laughs> พอเฉลยออกมาเนี่ย ผมแอบคิดว่าน้องน่าจะไม่ได้เลวร้ายอ่ะ ผมมองว่าการกระทำมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะ แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเจตนาที่อยู่ภายใน คือบางคนอ่ะอาจจะภายนอกทำสิ่งดีๆ แต่ว่าเจตนาที่อยู่ลึกๆอาจจะหวังผลประโยชน์อยู่ก็ได้ ในขณะที่เด็กๆอาจจะทำสิ่งที่ผิดพลาด แต่ว่ามันอาจจะมาจากความไม่รู้แล้วก็บางอย่างเขาก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่เลวร้ายแค่ไหน ก็แค่นั้นแหละ เพราะงั้นถ้าเราคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ที่ดีพอแล้ว เราก็ต้องรู้จักอดทนกับเด็กๆบ้าง ถ้าหากเด็กๆเขาไม่รู้จริงๆ เราก็ต้องอดทนกับเขาหน่อยแล้วก็คอยสอนเขา ไม่ใช่การรีบตัดสินความผิดของเด็กแล้วก็บอกว่าเด็กมันเลว และส่วนหนึ่งโทนของเกมมันก็ไม่ได้ออกมาจริงจังขนาดนั้น ก็เลยมองข้ามมันไป แล้วก็มองว่าน้องน่ารักนั่นแหละ <laughs> ที่ต้องอธิบายเสริมไว้เนี่ยเพราะว่าก็อาจจะมีบางคนไม่เข้าใจแล้วก็แบบอาจจะ มองไม่ดีได้เหมือนกัน มองผิวเผินมันอาจจะเหมือนแบบ เอ้ย นี่ไอโตะสนับสนุนให้สาวยันไปแทงคนอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไม่ มันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าฟังที่ผมพูดจริงๆก็น่าจะเข้าใจนะครับ เอาล่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนผลงานเข้ามามากๆเลย ทั้งการกดไลค์ การคอมเมนต์ให้กำลังใจ ทั้งเพื่อนๆที่คอมเมนต์ว่าอยากดูเกมตัวเต็ม แล้วก็เพื่อนๆที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเกมผีหรือว่าเกมน่ารักน่ารักแบบนี้ ช่องของผมก็จะหาเกมที่น่าสนใจมาเล่นให้ดูเรื่อยๆ กดติดตามไว้รับรองไม่ผิดหวัง โดยเฉพาะเกมผีสไตล์อนิเมะนี่ผมชอบมาก เป็นสองสิ่งที่ผมชอบมารวมกัน เพราะงั้นถ้ากดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆ วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ